ขอลงหน่อยเพื่อน
อ้าวเพื่อนมาแล้วเหรอ
จำได้ปะ นี่วันเนี้ยเราจะมาคุยเรื่องไอ้นั่นอ่ะงานกลุ่มสังคมอ่ะ
อ๋อเขาสั่งให้ทำโครงงานใช่ไหม
ที่เขาให้ เออใช่เขาสั่งให้ทำโครงงานที่กลุ่มเราได้ไปดูงานเนี่ยงานกลุ่มของไกล12เนี่ยเออเขาให้เราไปศึกษาแบบดูโครงงานอะไรแบบเนี้ย
อืมที่
เรา
10 วันก่อนส่งใช่ไหม
ใช่
อีก10 วัน
เนี่ยมันเหลือเวลา10 วัน
เราถ้างั้นเดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำสไลด์ Canva ให้ยัง
เออแล้วเดี๋ยวพวกนายก็แบบเดี๋ยวเราแบ่งงานให้ทุกคน
อ่า
ทุกคนจะได้ไปทำเรื่องอื่นกัน
ได้ได้
โอเคนะ เอาขาลงหน่อยเร็วเฮ้ยขาลงหน่อย สีเบาเสียงเร็วเจมเจมเสียง เบาให้แม่เลย ที่ผ่านมาตั้ง2 วันแล้วนะ
ก็
งานกลุ่มสังคมอ่ะยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
นี่ เราทำสไลด์ Canva ให้แล้ว แล้วก็มาเหลือใส่ข้อมูลอ่ะสามหัวข้อ
อ๋อโอเคเหลือสามข้อเนาะ
ก็เดี๋ยวแบ่งกันทำแล้วกันนะสามหัวข้อ
อ่า
อย่างงั้นเอาฟองนาไปหัวข้อหนึ่งไปนะ
ได้เลยจัดไป
อืม
ขอเสร็จภายในวันนี้นะโอเคไหม
เออเอาฟ้องเอาเสร็จไปวันนี้นะ
อ่า
ได้
นาย
ฟิล์ม
เลย อะไรอะไร
หัวข้อสองไปเลยกันนะ
อืม
แล้วเสร็จในวันไหน
งั้น ต่อไปกิน
เราต้องภายในวันนี้หมดเลยทีมนายเอาหัวข้อสามไปเลยกันนะ
เออกินต่อไปนายเอาหัวข้อสามนะ แต่วันนี้เราไม่ว่าง
เดี๋ยวว่า
อ่า ไม่ว่างเหรอ
ถ้างั้นก็
ไม่เป็นไรไม่
เรา ทำช่วยกันทำแล้วกันหัวข้อสามไม่เป็นไร
เอองั้นเดี๋ยวข้อสามช่วยกันทำเนาะ
แล้วเรื่องที่จะไปบริษัทไทยล่ะ ที่เขาจะเปิดบริษัทให้ นักเรียน เรื่องอะไรเข้าชม
อ๋อซึ่งเราอ่ะคิดไว้แล้วว่าเราจะไปวันที่3เพราะว่ามันดูเป็นวันที่สะดวกสุดแล้วก็เป็นวันหยุดด้วย
ในสัปดาห์เนี้ย ใช่ ใช่ อ่า
เออ
ก็
ก็
น่าจะสะดวกกันนะ
เออน่าจะสะดวกของฟองอ่ะทุกคนของฟองสะดวกเปล่าวันที่3
สะดวกไหม
คิดว่าสะดวก
สะดวกไหมกิน
โอเค สะดวก จินสะดวกเปล่า ไม่ อ้าวทำไมอ่ะสะดวกวันที่5เรื่องการเดินทางซึ่งเราอ่ะ
ไม่
เราคิดไว้ว่ามันมีสองทางก็คือมันมีรถเมล์กับ MRT
อ่า
ซึ่งเราว่า MRT อ่ะมันสะดวกกว่าเพราะว่ามันลงจากไอ้สถานีแล้วมันต่อบริษัทไทยได้เลย
ใช่ ใช่ใช่เดินไปไม่กี่ร้อยเมตรนะเท่าที่ดู
อืม เออไม่ก็นั่งรถไปมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้
50 เมตรเอง
อ๋องั้นเราเดินไปดีกว่าเนาะ
เออใช่
งั้นเอาฟองสะดวกแบบไหน
สะดวกกันไหม
ก็ MRT หน้าซอยไปเองไม่เป็นไรหรอกก็เดินเดินไปไม่กี่
โอเค
นาทีแล้วก็
เข้าไปสะดวกไหม
อ๋อ กินสะดวกแบบไหน MRT สะดวกป่ะ โอเคกินสะดวกกว่า MRT รู้ว่ารถเมล์ดีกว่าเชื่อดิเฮ้ย
แต่มันรู้
เออเป็นไรเนี่ยขัดจังเลยวันเนี้ย เอ้า เนี่ย
อะไร
มีปัญหาอะไรมากเหรอ
ทำไมอ่ะ
เอ้าจริงจะทำไมอ่ะ
ทำไมมีอะไรอ่ะ
เออจะมีอะไรอ่ะ
Round one, fight!
มีอะไรอ่ะ
อะไรอย่างนะเอา
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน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 
เอาเอาเอา
เพื่อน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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเราจะไป
เอา
สงบสติอารมณ์กัน
เออ
ไอที
เออ
ครั้งที่แล้วขอโทษนะพอดีเลื่อนร้อนไปหน่อย
อ๋อเรื่องนั้นเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษจริงๆนะ
อืมไม่มีปัญหา ทีมเบาเสียงเร็ว
ปิดก่อนปิดก่อนเรามาคุยงานที่จะต่อ
เออปิด ก่อนปิดก่อน นะ ซึ่ง
มันจะมีเรื่องของวัน
ผม ใช่
เนี่ยเราจะตัดวันที่3เพราะว่ามีคินไม่สะดวก
อืม
ทีนี้จะเหลือวันที่5วันที่7 วันที่8
ห้า อืมใช่เพราะ7-8เป็นวันเสาร์อาทิตย์
ใช่ เพราะฉะนั้นเรามาโหวตกันว่า
อืม
ใครสะดวกวันไหน
ใครสะดวกวันที่ห้า
อ่ะก็ได้ห้าเลย
อ่ะถ้างั้นก็ 5เลยแล้วก็ส่วนเรื่องการเดินทางเนี่ยเราไปดูเพิ่มมาแล้วรถเมล์ที่นายเคยพูดไว้อ่ะมันก็สะดวก
ที่จริงอ่ะ อืม สะดวก
เพราะว่าเราอาจจะต้องเดินเข้าไปหน่อยแต่เรื่องราคามันก็จะถูกกว่า ดังนั้นก็มีใครจะเสนออะไรอีก
มือถือเรามี Grab อยู่ใน Grab แล้วเราก็มีคูปองลด 75%
อ่า
แล้วพอไปเช็คกับ MRT กับรถเมล์ปุ๊บมันถูกไปประมาณ2เท่า
อ๋อ
เป็นรถรวม
ถ้างั้นโหวตกันด้วยกัน MRT รถเมล์ Grab
ที่มีปัญหากันอ่ะน่าจะมีเรื่องแค่นี้แหละ
โอเค
งั้นสรุปว่าเออ
เราจะไปกันวันที่5
เออ วันที่ห้า
โดยนั่งรถแก๊ปไป
อืมเสร็จแล้ว
แล้วเราจะไปเจอกันที่ไหนรวมกันตรงไหนดี ที่มันใกล้ๆกัน
เดี๋ยว งั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราเหมาแก๊ปกันไปก็ได้ไหม
ก็หน้าตึกยาวสุกา
โอเคได้
หน้าตึกยาวสุกานี่แหละแล้วเดี๋ยวให้ Grab พาไปส่ง
เออเดี๋ยวให้
ได้แล้วก็ชุดก็เป็นชุดชมพูฟ้ากัน
อืมโอเค
งั้นเอาตามนี้นะเจอกันอีกที วันพรุ่งนี้
โอเค ได้ มาลงมือสามัคคี หนึ่งสองสามเฮ้
เย
้
ดีกันแล้ว
เราทำโครงงานเราทำรูปเล่มมาแล้ว
อ่า อ๋อโอเคโอเค
คือเรื่องเนื้อหาเนี่ย นายเช็คไปแล้วใช่ไหมที่เราเช็คไฟล์ไปแล้ว
อืมใช่เราตรวจไฟล์ให้แบงค์ละ
แล้วเราก็ปริ้นทำให้หมดแล้ว
โอเค
ทีเนี้ยเนี่ย มันก็คงไม่มีปัญหาอะไรละ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปส่งครูแล้ว
แล้วน่าจะถูกหมดแล้วเพราะว่าเมื่อวานเราเช็คแล้วมาส่งเลยไปกันไป
โอเค ส่งเลย
เอ